สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวนะคะ บรรยากาศสวยมากค่ะ มารีวิวค่ะ รีวิวนะคะ ดูดิ สวยมากค่ะ บรรยากาศแบบนี้หายากนะคะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงอยู่วัดป่าไม้นะคะ ป่าไม้จริงๆค่ะ ดูดิมีแต่ป่าไม้นะคะทุกคน มากทุกคน หมู่เจ็ดที่น้อยตรงไหนล่ะ
เราไปไปถามก่อน
สวยมาก
จำไม่ได้ไม่ได้มานานแล้ว
หนูก็บ่เคยมา
ไม่ เขาเอาฝั่งนี้นะฝั่งนี้
ยอดหลักนะคะ ยอดหลักค่ะ วันนี้พามาเที่ยวค่ะ นะคะ มาส่งของค่ะ มูลค่าสามพันบาทนะคะทุกคน ค่อนข้างไกลจ้ะ นะคะ ที่เที่ยวน้ำตกค่ะทุกคน ไปเที่ยวน้ำตกนะคะกำลังขึ้นเขาจ้า นะคะ <laughs> กำลังขึ้นเขาค่ะทุกคน สวยไหมคะ บรรยากาศบ้านนอกนะคะ คนกรุงเทพเขาก็เห็นหรอกเนาะ อย่าเพิ่งออกเด้อ ดูกันก่อนเด้อ ถ้าอยากเห็นสวยๆนะคะ มีอีกเยอะหลายมุมนะคะทุกคน
ตัวอยู่นั่นนะ
บ้านป่าไม้นะคะ สวยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยใสมากทุกคน ดอกไม้สวยจัง โอ้ยบ้านหนูก็มี หอมมากดอกไม้อันเนี้ย
ใช่ไหมเคยเห็นนี่แหละแอน
อืมหอมหอม
ตกนี่ไงที่เขาข้ามข้ามสะพานขึ้น
นี่ค่ะทุกคนนะคะ
นี่นี่ฝั่งนี้น้ำตกนี่ไง
สวย บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง นะคะยายน้อยพาไปเที่ยวนะคะ มีควายเลยนะคะ ควายควายนะคะ มีเลี้ยงวัวเลยนะคะเลี้ยงวัวเลยจ้า บ้านป่าไม้มีที่ขายต้นไม้นะคะ นี่ค่ะน้องน้ำ
เขื่อน มะนาว
อ๋อ นี่เหรอห้องมะนาว เขื่อนที่เขื่อนอยู่ด้านในนะคะทุกคน กำลังขึ้นเขาค่ะพี่น้องขึ้นเขาค่ะพี่น้อง ก็จะเจอตำรวจอยู่ข้างหน้านะคะพี่น้อง ไม่ใส่หมวกกันน็อกร่นตำรวจจับเมื่อกี้มี นะคะ
แกจะให้เราอ้อมตรงนี้ เขาจะให้เราอ้อมทางนี้
ฮะ
เขาจะให้เราอ้อม
ออมนะคะมีตำรวจค่ะ วันนี้มีตำรวจนะคะ ออมค่ะ ออมค่ะ ออมค่ะ
อ้อมไปเขื่อนนะนะ
ออมไปเขื่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเขื่อนนะคะ
โอ้ย